ฉีกทุกกฎเครื่องเดินวงรีที่ไม่เคยเจอมาก่อน รุ่นนี้เป็นตัวท็อปสุดเลยนะครับ ที่มีความแข็งแรง มั่นคงและประหยัดพื้นที่ E400 แบรนด์ IRONTEC ที่ใช้วัสดุเทียบเท่าส่วนกลาง semi-commercial ที่มีโครงสร้างมั่นคง แข็งแรงเป็นพิเศษ เครื่องเดียวใช้งานได้ทั้งครอบครัว ด้วยระบบรางเดินคู่ 4 รางที่มีความมั่นคงอยู่แล้ว บวกกับฐานรูปทรงตัว S ที่กระจายน้ำหนักได้ดีกว่ารุ่นอื่น จึงทำให้รุ่นนี้มีความมั่นคงกว่ารุ่นทั่วไปถึง 2 เท่า ดีไซน์จานล้อยกระดับขึ้นด้านบนทำให้ประหยัดพื้นที่กว่ารุ่นทั่วไปที่มีระยะก้าวเท่าๆกัน แต่ต้องใช้พื้นที่วางภายในบ้านมากกว่าเท่าตัว และยังรองรับน้ำหนักผู้เล่นได้ถึง 150 กิโลกรัม ผู้เล่นตัวใหญ่ๆก็สามารถเล่นได้ และไม่โยกเยก แม้จะเล่นหนักๆ เพราะเครื่องนี้มีน้ำหนักมากถึง 81 กิโลกรัม E400 เป็นระบบแม่เหล็กที่ปรับแรงต้านไฟฟ้าได้ถึง 32 ระดับ สร้างแรงต้านแบบละเอียดยิบเพียงแค่กดปุ่มและเลือกแรงต้านที่เหมาะสมกับคุณได้เลยครับ ใครที่ชินกับระยะก้าวยาวที่เครื่องใหญ่ๆ อาจจะไม่เชื่อ เพราะเครื่องนี้มีระยะก้าวยาวถึง 20 นิ้ว คนตัวสูง 180 เซนติเมตรก็ก้าวได้เต็มที่ใช้งานได้แบบสบาย หรือคนที่ตัวเล็กกว่านั้นก็ก้าวแบบเป็นวงรีใช้งานได้อย่างเป็นธรรมชาติ เครื่องนี้จะเปลี่ยนการออกกำลังกายให้เป็นเรื่องสนุกไปเลยครับ ไม่ต้องออกไปเดินนอกบ้านให้เสียเวลา ไม่ว่าจะอยากลดน้ำหนัก หรือจะฝึกร่างกายให้แข็งแรงก็ทำได้ง่ายๆ IRONTEC รุ่น E400 รุ่นนี้เป็นตัวท็อปสำหรับ Home Use เลยนะครับ ที่มีรางเดินแบบคู่เดินได้อย่างมั่นคง สนุกสมจริง ใช้งานได้ทั้งครอบครัว